รับรองทั้ง2ระบบเลยนะคะ ไปดาวน์โหลดแล้วก็ register เข้าใช้ได้ทันที
น้องใหม่ครับอัปเดตเรื่องละครชายไม่จริงครับสรุปเราได้เล่นแน่นอนใช่ไหมครับ
เมื่อเพิ่งไปรับบทมาค่ะ ได้มา6ตอนแล้วค่ะ ใช่ได้รับบท
เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างคะอ่านบทแล้ว
เอาจริงๆอ่านเรื่องย่อเอง
เป็นยังไงบ้าง
ยังไม่ได้มีเวลาอ่าน6ตอนเลยแต่ว่าคือตอนนี้เร่งถ่ายบ่วงมันจะถอนอยู่ค่ะบ่วงมันจะถอนก็ใกล้จะจบแล้วค่ะ แล้วก็ ตอนนี้ก็ถ่ายบ่วงใช่ไหมคะแล้วก็ได้อ่านบทของชายไม่จริงเป็นเรื่องย่อ แต่เรื่องย่อเขามีหลายหน้ามากๆค่ะ ซึ่งสนุกมากขนาดแค่เรื่องย่อนะใหม่ยังไม่วางเลยอะใหม่ยังวางไม่ลงก็คือต้องแบบ อ่านจนจบแล้วก็ ตอนแรกก็รู้สึกว่ามันจะเป็น comedy ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ที่จริงแล้วพออ่านไปเรื่อยๆทางพี่บอยทางพี่ป้อนเนี่ยได้ปรับ ซึ่งมันมีสาระมากกว่านั้น ซึ่งมันก็ยิ่งน่าสนุกเข้าไปใหญ่ค่ะใช่
นอกจากนี้ยังมีรายชื่อนักแสดงที่น่าสนใจคือพี่ม้าอรนภาด้วยยังไงคะ
โอ้ยแต่ที่จริงอ่ะน่าสนใจจริงๆอ่ะมีใหม่มี พี่เต๋อ
เออ
ได้เล่นกันครั้งแรกค่ะพี่เต๋อแล้วก็มีที่หลักๆเลยที่อยู่กับใหม่ทั้งเรื่องเลยก็คือพี่เบนชลาทิศค่ะ ซึ่ง ก็จะเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมาก
อ่ะคนจับตามองมีชื่อพี่ม้าอรนภามาด้วยค่ะน้องใหม่
แต่หลายคนโฟกัส
ๆค่ะใช่เข้าใจค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเคยเป็นข่าวแบบ
เป็นยังไงบ้าง
โอ้ใหม่ไม่มีอะไรเลยแล้วใหม่ตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่เพราะว่าอย่างที่บอกว่าละครเรื่องนี้ค่ะ ละครเรื่องนี้เป็นละครที่ใหม่ ตั้งตารอแล้วก็อยากจะได้พลิกบทบาทตัวเองใช่แล้วก็ ใหม่อะรับรู้ว่าใหม่ต้องได้เล่นกับพี่เต๋อแล้วก็พี่เบนด้วยใหม่ตื่นเต้นมากๆแล้วก็อยากให้คนดูว่า มันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนติดต่อมาเป็นชื่อพี่ม้าเรากังวลไหมคะตอนแรกจะมีดราม่ามีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยค่ะไม่เลยหน้าที่นักแสดงค่ะใหม่ก็ทำงานของใหม่ให้เป๊ะทุกๆอย่างเพื่อคุณผู้ชมให้ได้
อย่างบทบาทนี้ต้องมาเจอกันไหมคะน้องใหม่
คือนักแสดงในเรื่องทุกคนใหม่ยังไม่แน่ใจนะคะว่าตัวบทตัวอะไรจะเป็นยังไงอะค่ะ
แต่ใหม่ก็ยินดีใช่ไหมถ้าสมมติว่าได้เข้าบทด้วยกันจริงอะไรเงี้ย
โหใหม่สบายมากเพราะใหม่เป็นนักแสดงที่ใหม่ concern ที่สุดก็คือ หน้าที่ของตัวเองว่าเราจะต้องแสดงออกมาให้ดีที่สุดยังไงอันนี้คือสิ่งที่ใหม่ตั้งใจมากๆค่ะใช่
ตัวหนูแอบเกรงไหมเพราะคนจับตามองเกี่ยวกับเรื่องหนูรับบทนี้คู่กับมาเล่นคู่กับพี่มา
ไม่เก่งเลยที่จริงคนจับตามองละครเรื่องนี้มานานมากแล้ว
เออ
<laughs> เรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างจะดังตั้งแต่ยังไม่เปิดกล้องเลยอะไรเงี้ยค่ะก็ถือว่าดีมากๆเป็นกระแสที่ดีให้กับผลงาน กระแสที่ดีเป็นกระแสที่ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อ
อืม
<laughs> มันก็แบบโด่งดังขึ้นมาแล้วอะไรเงี้ยก็ดีค่ะ
อ่ะแฟนคลับให้กำลังใจยังไงบ้างคะพอเห็นข่าวว่าเราต้องแบบเข้าเล่นกับพี่ม้าด้วยแฟนคลับเรา
ยังไม่มีกำลังใจใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าแฟนคลับใหม่รู้ว่าใหม่เป็นยังไงค่ะแล้วก็ตัวใหม่เองอย่างที่บอกค่ะว่าตั้งใจทำงานแล้วละครเรื่องนี้เนี่ยเป็นละครที่เรา เขาเรียกว่าเราจะได้พลิกบทบาท แล้วก็อย่างที่บอกเราได้เล่นคู่กับคนที่เราได้ทราบมาตั้งแต่แรกแล้วอย่างพี่เต๋อเองอะนะคะ แล้วก็อย่างพี่เบนด้วย ซึ่งเราสามคนตัวละครเนี่ยก็จะแบบอยู่ด้วยกันทั้งเรื่อง อันนี้มันเป็นอะไรที่อยากให้คนจับตาดูตรงเนี้ยค่ะ
เริ่มถ่ายยังอะครับ
ยังเลยจ้ะเดี๋ยว จะ บวงเอ๊ะไม่น่าใช่ไม่ใช่บวงแต่ fitting เดือนหน้า
อืม
fitting เดือนกุมภาค่ะ แล้วก็จะเปิดกล้องเลย ปิดบ่วงปุ๊บเปิดอันนี้เลย ใช่ค่ะ ก็ฝากบ่วงปัญจธรด้วยนะคะ อย่าเพิ่งลืมบ่วงปัญจธร
ทำไมค่ะเดี๋ยวมีดราม่าอีกเรื่องนึงค่ะเหมือนมีกระทู้ในพันทิปอะค่ะเป็นเรื่องของพี่ปูไป go inter แต่คนก็ยังมาโยงกับใหม่อีกจนมี
อืม
แฟนคลับมาตีกันอะไรอย่าง
หมายว่า ปีใหม่แล้วเราต้องเปลี่ยนอะไรใหม่ ๆ แล้วค่ะ ไปเป็นอะไรใหม่ ๆ ดีกว่าค่ะ คือเหมือนกับประมาณว่าเจออันนี้มาเยอะ เยอะแล้วจริง ๆ ถ้าเลือกได้ก็ รู้ว่าต้องเจอ แต่ถ้าเลือกได้ก็ไม่อยากเจอค่ะ มันเก่าๆแล้วประเด็นเดิมๆเราไม่พูดถึงเรามาผลงานกันดีกว่าค่ะปีนี้
ตัวเห็นไหมครับว่าจะเห็นกระทู้หรือที่เขาดราม่ากันอะไรเนี่ย
ไม่เห็นเลยไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นที่เป็นดราม่าใดๆทั้งสิ้นค่ะวันๆใหม่ก็อยู่แต่กองถ่ายค่ะทำแต่งานถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นั่งลั่นทวิตคุยกับแฟนคลับวันๆมีอยู่แค่เนี้ยชีวิตใหม่ใช
อ่า
ในคอ่มเมนต์แฟนคลับเขาก็จะมีเถียงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อยังค่ะรักกันรักกันรักกัน
เออแต่เรา
ตัวเราเบื่อไหมคะที่แบบว่าคนยังมาเปรียบเทียบคนนู้นคนนี้ตลอดเวลา
ก็เลยบอกเลยค่ะว่าปีใหม่แล้วค่ะ เราต้องเริ่มอะไรใหม่ ๆ เพื่อผลงานของเราเพื่อคนที่เรารักค่ะ อะไรที่มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใหม่จะเจอซ้ำเดิมเรื่อยๆแล้วคือใหม่โดนอะไรอย่างงี้มาเยอะจนใหม่แบบรู้สึกว่ามันค่อนข้างสบายอะค่ะ สบายแล้วก็อะไรที่เราไม่คิดเราคิดแต่ด้านบวกๆดีกว่า ชวนทุกคนมาคิดในด้านที่ดีขึ้นดีกว่า
ก็กลายเป็นเรื่องธรรมดาของใหม่ไปเลย
ใช่ พี่รู้ใจ
อ่ะน้องใหม่
พี่รู้ใจ
เอ้ยแต่อย่าโยงดีกว่าใช่ไหมจะดีที่สุด
ถามถึงเรื่องทวิตเตอร์
ใช่ค่ะ คือบางทีแล้วมันไม่ได้มีอะไรเลยจริงๆค่ะ แล้วก็ทุกคนน่ารัก แฟนคลับแต่ละคนน่ารัก ใช่
เอาใหม่ถามถึงเรื่องทวิตเตอร์ล่าสุดที่เราขึ้นเนาะอะไรเงี้ย บางทีการเลือกที่จะยอมรับอะไรเงี้ยแหละคนแบบเฮ้ยใหม่ดราม่าอะไรอันนี้อะไร
โอ้ใหม่ทวิตเยอะมาก ดาวิกาเป็นคนที่ทวิตเตอร์แบบเยอะมาก
อืม
บางอย่างแล้วไม่ใช่เรื่องใหม่ด้วย แต่ว่าใหม่รู้สึกว่า <laughs> ใหม่รู้สึกว่า เวลาเราทวิตลงไปแล้วเราให้กำลังใจคนหลาย ๆ คน ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับหรือคนที่ไม่ได้ติดตามเราหรอก แต่ว่าติดตามช่องทางตรงนี้ค่ะ แล้วก็ เราได้แชร์พลังให้เขา แชร์ความรู้สึก แชร์บทเรียนที่เราเคยเจอในชีวิต แล้วเป็นกำลังใจ ในฐานะที่เรา ในทวิตเตอร์ใหม่ไม่อยากเป็นนักแสดง กับแฟนคลับใหม่อยากเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเขาแล้ว ไม่ว่าเขาจะเกิดอะไรเขามีใหม่อยู่เคียงข้าง แล้วไม่ว่า ใหม่มีบทเรียนอะไรใหม่ก็จะแชร์เขารู้ว่าการที่เราเป็นอย่างนี้อย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะส่งผลอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนพูดคุยกันแชร์พลังบวกให้แก่กัน ซึ่งตอนนี้ใหม่ว่า เราต้องการจริงๆกำลังใจ
แต่ไม่มีตัดพ้ออะไรในทวิตเตอร์
อ๋อเรื่องส่วนตัวใช่ไหม
ไม่มีเลยค่ะบางเรื่องไม่ใช่เรื่องของใหม่เลยด้วยซ้ำดาวิแค่คิด
เออ
บางทีก็คิดแทนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่จะเป็นให้กำลังใจทวิตไอ
ใช่เป็นให้กำลังใจแล้วก็จะเป็นเหมือนประมาณว่า พูดคุยกันบางทีเราพูดคุยกันบางคนยังถามเลยนี่ account ใหม่เหรอทำไมแบบดูพูดเล่นพูดหยอกล้อกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงใหม่ก็คือพอเรา
เออ
ก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งซึ่งเราก็มี moment ที่เราอยากจะเป็นเพื่อนให้เขาเพราะเขาก็ให้ความรักเรามาเยอะเราก็อยากจะ ตอบแทนเขาบ้างอะไรเงี้ย
แล้วมี feedback ตอบกลับมาแบบทำไมพี่ใหม่ตัดอะไรเงี้ยมันมีแบบคนตกใจไหมว่าทำไมอะไรเงี้ย
มีแต่หลังๆไม่มีแล้ว
เหมือนเขารู้ใช่ไหมครับ
หลังๆรู้แล้วว่าอ๋อใหม่ก็เพ้ออย่างเงี้ยแหละอะไรเงี้ยแต่ว่าใหม่ก็จะ เหมือน ลงไปเพื่อให้เขาได้มีความสุขอะไรเงี้ยค่ะส่วนบางเรื่องก็เป็นกำลังใจบางเรื่องอาจจะดู dark หน่อยแต่ว่ามันเป็นเหมือนเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน
เรียกว่าเป็นสไตล์ของใหม่นะขึ้นตัดพ้ออะไรอย่างเงี้ย
ใหม่ไม่ได้ตัดพ้อใดๆทั้งสิ้นเลยไม่มีการตัดพ้อใหม่ไม่ใช่คนที่ชอบตัดพ้อแต่ใหม่จะเป็นคนที่ให้กำลังใจกันมากกว่า
โอเคไหม
ขอบคุณค่ะ
ใหม่
ไม่
สวยโอเคขอบคุณจ้า
ไม่จ้าไม่